ใช่แล้วบ่
อืม
เอา สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภจาก ปู่เเดงย่าบุญอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับ
อืม
เลขเขาสามตัวตรงๆครับสามตัวตรงๆ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เชื่อ
อ่าก็คือเลข ฝาเอ็มร้อยครับที่ผมมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ
เนาะ
แมนครับ
เดี๋ยว
ไอ้ก็ยังอยู่อยู่ครับฝานี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้
โอเค
ไอ้ตัวนี้คือให้ให้เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะ
แมนให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ครับนี่ครับศาลปู่เเดงย่าบุญนี่ครับในคลิปที่
อืมสองสามห้าตรงๆเลยค่ะ งวดที่แล้วก็ได้บอกกับท่านผู้ชมอยู่เนาะเลขฝาเอ็มร้อยสองสามห้าสามตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยค่ะ
ก็
ตรงๆแบบบ่ต้องกลับเลยค่ะ
เขยอีสานใต้เพิ่นก็บอกอยู่ว่า
ให้ระวัง
ถ้าหากว่าบ่มาเลขธูปมักมา
มาฝา
ฝา
ฝา
เอ็มร้อย
เอ็มร้อย
เอ็มร้อย ก็
ไม่ดีค่ะ
มาดี
ค่ะ
นี่เห็นบ่
คันบ่ฝาคันบ่ฝาเอ็มร้อยกับมาเลขโอ่งทองคำ
ค่ะ
แม่น
แต่สามสามเจ็ด
เห็นบ่ครับ
ตามต่องวดนี้เนาะจ้ะ งวดสุดท้ายของปีหกสี่เนาะจ้ะ
โอ้สุดท้าย
อาซิมานแตกก็วันที่หนึ่งก็ได้ค่ะ ติดตามกันค่ะ
เขามา เขามากี่งวดแล้วนะกบ
สี่หางวดแล้ว
เนาะ
ปลายหัวแห้ง
ครับเขาเขาทุกงวดครับท่านผู้ชม
หลายงวดแห้งค่ะ
นี่ครับสองสามห้า
เอ่อเลขที่เขาคือเลขที่ผมผมหามาให้นี่แหละครับเขาทุกงวดครับท่านผู้ชม
คือคือคืองวดก่อนๆนี่หลายงวดติดเลยก็คือเลขโอง
แมน
มางวดล่าสุดก็คือเลขฟ้า
โอ้ทองคำ
ครับ
ค่ะ
เลขทูปประท่านมากครับ
ค่ะอาจสิมางวดนี้
ครับ
เลขถูกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันนะครับสำหรับงวดนี้ครับวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ต้อนรับปีใหม่ครับเฮงๆรวยๆด้วยกันครับ
อืม
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้เนาะครับงวดของวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นี้ครับ เลขที่ผมอธิษฐานขอจากปู่ครับ เก้าหนึ่งเจ็ดครับ
อุ้ย
เก้าหนึ่งเจ็ดครับ ไปอิ่มร้อยนะครับท่านผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมาเนาะออกสองสามห้าครับ
สองสามหานั่นคืองวดผ่านมาเมื่อกี้
แมน
สิบหกธันวา
แมน
อันนี้คือสามสิบธันวา
สามสิบ
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ตรงนี้
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด
อืม
ค่ะ
อันนี้คือคืองวดใหม่ด้วยครับนี่
อืม
งวดสามสิบธันวาครับ นี่ครับสามสิบธันวาครับเก้าหนึ่งเจ็ดครับ
ทั้งร่มเลยเนาะ
อืม
สาธุปจารามิสุโนวา สยานวะวัตสังตุกัมมิตวิตัสติปิตยธรรมะเมตังหรังตันหิตวิจานิสมาติรวัตสเนรสบานตันเสรยเสรานิชาตุปะเตยปะเรติติสาธุสาธุสาธุ อ่าปู่ย่าครับมื้อนี้ลูกหลานกลับมาขอโชคขอลาภคือเก่าครับ อ่างวดที่ผ่านมาเนาะครับปู่กับย่ากับเมตตาให้ลูกหลาน อ่าหลายๆคนทาง เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งคลิปของเขยอีสานใต้ครับแต่กับกบนาเนาะครับ อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถูกน้ำอยู่ครับมีโชคมีลาภน้ำอยู่ครับสำหรับ งวดของวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นี้ ครับปีใหม่พอดีเนาะครับปู่ย่าครับอ่า ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภอีกครับ อ่าหวังว่าปู่ย่าสิเมตตาให้ตัวเลขตรงๆเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับปู่ย่าครับ ให้มาตรงๆให้มาตรงๆเด้อครับอ่า เป็นฟ้าเอ็มร้อยก็ได้หรือว่าในเลขธูปก็ได้ครับปู่ย่าครับขอให้ อ่าลูกหลานทุกๆคนสมปรารถนาแด่เด้อครับปู่ย่าครับ แล้วก็ เอฟ ซี เนาะครับปู่ย่าที่เขามารับชมคลิปของเขยอีสานใต้แล้วก็กบนาก็ขอให้เขาได้จับเงินหมื่นเงินแสนมีเงินมีทองรวยๆๆครับปู่ย่าครับดลบันดาลให้เขามีโชคมีลาภนำเด้อครับปู่ย่า ครับ สิ่งที่ลูกขอหรือว่า อ่าสิ่งที่ลูกเฮ็ดบ่ดีเนาะที่ล่วงเกินปู่ย่ากับปู่ย่าก็อภัยให้ลูกหลานทุกๆคนเด้อครับ สาธุสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับสาระเลขธูปเนาะครับผมก็ขอจาก ปู่เแดงย่าบุญครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ขอให้มาในเลขธูปตรงๆครับเพื่อไปฝากท่านผู้ชมเนาะครับ ปีใหม่พอดีครับเป็นของขวัญปีใหม่ครับท่านผู้ชม เรามาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับงวดที่ผ่านมากับเข่าฟ้าเอ็มร้อยเต็มๆครับท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ก็ บอแน่คือกันครับทั้งฟ้าเอ็มร้อยและก็เลขธูปครับเนาะ ครับ ฟ้าเอ็มร้อยเด้อ
ส่องแต่ไกลๆไว้ฝากว่าไปแล้วโพดทองสิ ตามม่อนสิ รถกับว่ามี
เลขธูปครับ ปู่เแดงย่าบุญครับ ตัวแรกคือเลขศูนย์ครับ เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สองหกกันนะครับนะ แต่ฝ่ายเอ็มร้อยนะครับเรื่องนั้นแดงจะคือครับเก้าหนึ่งเจ็ดครับ เก้าหนึ่งเจ็ดครับงวดที่แล้วเพิ่นให้สองสามห้า สามสิบธันวาหกสี่ ลองพิจารณาบ้างครับเดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับคือเลขเจ็ดครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดหรือศูนย์หนึ่งเนาะ เลขฟ้าแดงๆครับ เห็นไหมครับแดงจึ่งคึงเลย <laughs> เก้าหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวทารุณตัวที่สามครับ ปู่เเดงย่าบุญขอโชคเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ เลขธูปตัวที่สามครับ ปู่เเดงย่าบุญ ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดหกครับ แต่ถ้าเป็นเลขตัวกลับนะครับเนาะเพราะว่าเลขเจ็ดกับเลขหกมันกลับได้ หรืออาจจะเป็นศูนย์เจ็ดเก้า หรืออาจจะเป็นศูนย์หนึ่งหกหรือศูนย์หนึ่งเก้า บังเอิญเหรอครับบังเอิญตรงกันกับเลข ฝาเอ็มร้อยครับแดงจะคือเลยคือเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ พองวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเนาะนี่เพิ่นก็ออกเลขตัวนี้ครับนี่ นี่ครับสองสามห้า สามตัวตรงครับสองสามห้าปู่เเดงย่าบุญครับงวดที่แล้ว บแมนว่าบ่มีนะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดเห็นครับนี่ งวดที่แล้วนี่มี มีเลขตัวนี้ครับนี่ งวดที่แล้วครับนี่ งวดนี้คือเลขเก้าหนึ่งเจ็ดครับ จะมาเลขถูกบ่หรือว่าจะมาเลขฝาเอ็มลอยกว่านี้ครับลองพิจารณาดูนะครับเด้อ สามสิบธันวาสองห้าสี่ครับเพื่อปู เพื่อยาเรา เมตตาให้โชว์นะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนครับเฮงๆมาๆนะครับนะสามสิบธันวาหกสี่นี่ต้อนรับปีใหม่ครับ การนำเสนอทุกคนเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับ มากบ่มากบ่ว่ากันครับ กับโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชมครับเลขธูปปู่เเดงย่าบุญครับนี่ ขอโชคให้กับทุกคนเด้อปู่เด้อเด้อยาเด้อ ผู้ใดมักเลขตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเลขอาจจะหลายตัว พอเป็นเลขตัวกลับ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถือเลขตัวนั้นครับ มันมันทุกทุกคนครับผมสาธุสาธุสาธุ